สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันหนึ่งสำหรับนักกีตาร์นะครับ ซึ่งคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์อย่างมากนะฮะชื่อว่าแอปพลิเคชัน Chordify นะครับ ก็น่าจะมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ไปโหลดมาติดตั้งแล้วก็ลงทะเบียนนะครับ สำหรับ Chordify เนี่ยก็จะเป็นการ หาคอร์ด นะฮะมีทั้งคอร์ดทั้งแท็บทั้งสอนโซโล่อะไรมีครบหมดเลยนะครับในนี้เพียงแต่แค่เรารู้จักชื่อเพลงนะครับแล้วก็คีย์ search ลงไป แล้วก็มันก็จะไปหามาให้ จะมีทั้งคอร์ดมีทั้งโซโล่มีแท็บ พร้อมกับไปดึงวิดีโอจาก YouTube เนี่ยมาให้เราฝึกหัดเล่นไปพร้อมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชัน Chordify แล้วนะครับ เราก็ลองมาดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไง ก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับที่เป็นรูปตัว C นะครับ ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ การลงทะเบียนก็ง่ายครับ ผ่านทาง Facebook ผ่านทาง Gmail อะไรได้หมดนะฮะ แต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยก็จะเป็นเวอร์ชันไม่ใช่ทดลองใช้นะครับ เป็นเวอร์ชันใช้ฟรี แต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่ว่าในวันหนึ่งเนี่ยเราจะ search เพลงได้แค่ 3 เพลงนะแต่ก็ต้องรอวันถัดไปนะ แต่ว่าถ้าจะข้ามข้อจำกัดตัวนี้ก็ลงไป ประเภทพรีเมียมนะครับ นะ จะเห็น ที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับ ปุ่ม search นะครับ ตัวนี้ครับ search for any song เราก็ใส่ไปชื่อเพลงไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงสากลเพลงไทยเพลงจีนเพลงอะไรจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มันก็จะไปหาคอร์ดมาให้เรานะฮะ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นเพลงน้ำลายนะครับของทาง Silly Fools นะฮะ search ไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เป็น original นะเป็น cover นะฮะ เราอยากเล่นเวอร์ชันไหนเราก็กดเข้าไปนะฮะ ผมเอาเป็นตัวแรกแล้วกันฮะ นะครับ มันจะขึ้นตัวข้างบนนี้ก็จะเป็นตัว tempo กับตัวคอร์ดให้นะฮะ แล้วก็ตัว ตัวเนี้ยจะสามารถเลือกได้นะครับว่ามันให้แสดงเป็น คอร์ดกีตาร์เป็นคอร์ดอูคูเลเล่หรือเป็นเปียโนนะฮะ อันนี้เราเลือกเป็นกีตาร์นะฮะ ครับ แล้วก็ 3 ปุ่มบนข้างขวานะครับ เราลองกดดูนะฮะ export to PDF file export to MIDI file นะฮะ ตัวนี้ต้องสมัครพรีเมียมนะครับ ถึงจะ export เก็บไว้ใช้ได้นะ แล้วก็ด้านล่างสุดจะเป็น song information นะครับ กดเข้าไปดู ก็จะขึ้นมาว่ามีคอร์ดอะไรบ้างในเพลงนี้นะฮะ แล้วก็จับยังไงนะฮะ แล้วก็เพลงนี้ความเร็ว tempo ก็อยู่ที่ 130 นะครับนะฮะมันก็จะแสดงค่อนข้างละเอียดนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราลองเปิดฟังแล้วก็ลองดูนะฮะ
เพียงแค่เธอสบตา
ครับก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวแท็บข้างบนเนี่ยก็จะมีกรณีที่เรา จะคาด capo นะครับ จะทดคีย์อย่างเงี้ยฮะมันก็จะขึ้นเป็นคีย์ทดให้เรานะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็ต้องสมัครเป็นตัวพรีเมียมนะฮะต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเพลงอื่นกันบ้างนะฮะอันนี้ที่ผมหาไว้แล้วนะ อย่างเช่นของ Metallica นะครับเพลง Enter Sandman นะครับ อันนี้ก็อยู่ในคอร์ด E นะฮะ เดี๋ยวผมลองเลื่อนให้มันเร็วขึ้นนะฮะ ครับสำหรับบางเพลงเนี่ยถ้าเราอยากแกะ เป็นที่เป็นท่อนโซโล่นะครับ เราก็ search ชื่อเพลงนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า โซโล่ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเหมือนกันนะฮะแล้วลักษณะก็คือจะเป็นแท็บมาให้นะครับในการแกะนะเราลองมาดูเพลงไทยนะผมลองหาเพลงไทยเก่าๆ30ยังเขียวอย่างเงี้ย ก็ยังมีนะครับ แล้วก็ขึ้นมาให้ น้อยมากที่เราจะหาไม่เจอนะ
ก็ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย
มันจะขึ้นคอร์ดถัดไปให้เรานะ
ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาว
ครับก็ ความสามารถของแอปพลิเคชันนี้นะฮะก็จะประมาณนี้ แต่ว่าความสะดวกก็อยู่ที่ มันสามารถที่จะหาเพลงได้จากทั่วทุกมุมโลกมาให้เราได้นะ แล้วก็จะ generate คอร์ดออกมาให้ค่อนข้างที่จะตรงนะครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักกีตาร์นะครับ ผมคิดว่านักกีตาร์สมัยนี้เนี่ย ก็จะพกเป็นiPad เป็นแท็บเล็ตนะฮะ ขึ้นไปเพื่อที่จะเปิดคอร์ดเปิดอะไรไม่ต้องพกเป็นเล่มๆเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ แล้วถ้าเราโหลด แอปพลิเคชัน Chordify ตัวนี้ติดไว้เนี่ย กรณีที่ลูกค้าขอเพลงมาแล้วเราไม่เคยฟังไม่เคยรู้คอร์ดอะไรเลยเนี่ย แล้วเกิดเขาบอกว่าถ้าเล่นเพลงนี้ได้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวจะทิป1,000 2,000เนี่ยฮะยังไงผมว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์ที่ถ้าเราเปิดมาแล้วเราฟังสักนิดสักหน่อยแล้วพอรู้tempo รู้อะไรแล้วก็พอจะก้อมแก้มเล่นไปได้นะฮะหรือว่าอาจจะเปิดคลอคลอไปแล้วก็เล่นตามไปนะฮะ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ